สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MedCMU เล่าสู่กันฟังครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะได้มา เล่าเรื่องราวให้พวกเราฟังในกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ พฤษภานี่ถือว่าเป็นเดือนที่มีกิจกรรมเยอะมากนะครับ หลากหลายทีเดียวนะครับ ตั้งแต่กิจกรรมแรกซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญเรื่องการศึกษาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักศึกษาแพทย์ โดยเฉพาะชั้นปีคลินิกนะครับ ซึ่งชั้นก่อนชั้นคลินิกเนี่ย จะได้ขึ้นปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ขึ้นเรียนหนังสือครับ เราได้ทำการปฐมนิเทศนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3นะครับ ซึ่งก็ได้เปิดเทอมไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง นะครับ ได้มีการพูดคุยตกลงเรื่องของแนวทางการปฏิบัติและแนวทางการเรียนครับ เพราะปีที่3ก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่มีการเรียนที่หนักพอสมควรครับ เราเลยจะต้องมานั่งเล่าเรื่องราวให้นักศึกษาได้รับทราบนิดนึง จะได้มีข้อตกลงที่เข้าใจตรงกันครับ เรื่องที่2นะครับคือเมื่อวันที่ 25 ถึง 28 พฤษภาคมนะครับ ได้มีการจัดประชุมนะครับเขาเรียกว่าแพทยศาสตร์ศึกษาระดับโลกเลยนะครับเขาเรียกว่า WFME ประจำปี 2025 ซึ่งครั้งนี้เป็นเวทีการประชุมระดับนานาชาติครับ มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆ เราก็ได้ส่งอาจารย์แพทย์ของเรานะครับจำนวนมากมายหลายท่านทีเดียวนะครับ เข้าไปร่วม เพื่อนำเอาความรู้เหล่านี้นะครับ มาทำการพัฒนาเรื่องการเรียนการสอนในระดับของปริญญาของแพทยศาสตร์บัณฑิตครับ ซึ่งคิดว่าเราจะก้าวให้ทันโลกโดยการเข้า ประชุมในครั้งนี้และนำความรู้เข้ามาพัฒนาต่อครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มเปิดปีการฝึกอบรมของแพทย์ประจำบ้านครับ แพทย์ประจำบ้านหมายถึงว่ากลุ่มแพทย์ที่มาเรียนต่อยอดนะครับ แพทย์ก็จะเริ่มเดินทางเข้ามาเริ่มร่ำเรียนแล้วนะครับ เดือนพฤษภาคมก็เป็นเดือนที่เราจะต้องมีการต้อนรับแพทย์นะครับ แล้วก็มีการตกลงและปฐมนิเทศให้แพทย์ได้ทราบ ปีนี้เรารับกลุ่มแพทย์ที่เรียนจบ ปี 6 ก็คือจบการศึกษาแล้วเรียนต่อที่คณะแพทยศาสตร์ทันทีเลยเนี่ยจำนวน 78 ท่านครับ ในส่วนของวันเสาร์ที่ 3 พฤษภานะครับ ทางคณะแพทยศาสตร์เนี่ยได้มีโอกาสเดินทางนะครับไปต่างประเทศ โดยมีผู้บริหารนะครับได้เดินทางไปร่วมในงาน World Postgraduate Expo 2025 ครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจัดที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับที่กรุงจาการ์ตา เราได้มีโอกาสนำผลิตภัณฑ์หรือเขาเรียกว่าหลักสูตรนะครับของระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ไปร่วมแสดงในงาน Expo ครั้งนี้ครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ Kempinski Grand Ballroom ที่ Grand Indonesia West Mall ได้รับความสนใจมากมายครับ เพราะว่ามีบุคคลที่อยู่ในประเทศต่างๆ เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ก็ให้ความสนใจว่าอยากจะมาเรียนปริญญาโทและปริญญาเอกที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราซึ่งมีหลักสูตรหลากหลายมากครับ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีการประชุมแพทยศาสตร์ศึกษานะครับ โดยมีองค์ประกอบของทั้งคณบดี และก็รองคณบดีฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรม แพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับไปร่วมประชุมกันนะครับครั้งนี้จัดที่ศิริราชพยาบาลครับ ในโอกาสสำคัญครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มีการทำการตกลงแล้วก็ลงนามร่วมมือนะครับก็เรียกว่า MOU นะครับในการร่วมมือระหว่างคณะวิทยาลัยและสำนักวิชาแพทยศาสตร์ต่างๆภายใต้กลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์ประเทศไทยครับในการร่วมพิจารณาเรื่องของจริยธรรมและก็การวิจัยในคนต่างๆเราล้วนแล้วแต่มาร่วมกันเซ็น MOU เหล่านี้เพื่อการพัฒนาและต่อยอดเรื่องศึกษาและวิจัยครับ เราได้มีโอกาสนะครับไปแชร์ผลงานนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องที่เป็น hot issue ครับในช่วงเดือนปลายมีนาคงจำได้มีเกิดเหตุแผ่นดินไหวใช่ไหมครับซึ่งสถานการณ์ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยสถานการณ์แผ่นดินไหว ทางมหาวิทยาลัยนครเชียงใหม่และคณะแพทยศาสตร์ก็มีการบริหารจัดการนะครับก็พบว่าการ บริหารจัดการดังกล่าวก็เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับทางเราเองก็ได้มีโอกาสที่เปิดการแชร์เรื่องนี้ขึ้นในวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับเป็นการสัมมนาเรื่องของการรับมือในเรื่องของภัยแผ่นดินไหว นะครับซึ่งก็มีวิทยากรหลากหลายนะครับจัดอยู่ในคณะแพทยศาสตร์ของเรานี่เองครับส่วนตัวผมเองก็ได้มีโอกาสไปร่วมนำเสนอรวมถึงวิทยากรทั้งจากภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับภาควิชาศัลยศาสตร์และมีวิทยากรจากญี่ปุ่นนะครับเลคเชอร์ออนไลน์เข้ามาเพื่อพูดคุยเรื่องแผ่นดินไหวมารับความสนใจในผู้คนที่เข้าชมในออนไลน์หลายพันคนทีเดียวส่วนที่2ผมก็ได้มีโอกาสไปแชร์อีกงานหนึ่งเป็นงานสำคัญนะครับซึ่งจัดโดยเครือข่ายของโรงพยาบาลของคณะแพทย์นะครับทั่วประเทศก็เรียกว่า UHosNet นะครับซึ่งการจัดในครั้งนี้เนี่ยเราเรียกว่า Toward Resilient Healthcare นะครับ Thailand Against Earthquake Threat นะครับหมายความว่าเรามาดูกันซิว่าเราจะรับมือแผ่นดินไหวอย่างไรในหัวข้อภาษาไทยเรียกว่าสุขภาพแกร่งไทยไม่แพ้ภัยแผ่นดินไหวครับซึ่งมีองค์ประกอบของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญหลายท่าน นะครับท่านหนึ่งที่ท่านเห็นในข่าวสารตอนที่แผ่นดินไหวของตึกสตงนะครับคือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครรองศาสตราจารย์ดร.ทวิดานะครับกมลเวชท่านก็มาร่วมแชร์รวมถึงท่านผู้ว่าสภาวิศวกรนะครับผู้ศาสตราจารย์ดร.ธเนศวีรศิริแล้วก็รองปลัดสาธารณสุขนะครับคือนายแพทย์ธีรวุฒิอิ่มสำราญแล้วก็ผมนะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ได้ขึ้นเวทีร่วมกัน4ท่านเพื่อเสวนาการรับมือแผ่นดินไหวและการรองรับเมื่อเกิดสถานการณ์แผ่นดินไหวของโรงพยาบาลงานนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มีโอกาสอยู่ท่ามกลางผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศหลายท่าน ท่านคงพอทราบนะครับว่าเราได้รับการรับรองนะครับโดยสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาตินะครับเรื่องของการบริหารสู่ความเป็นเลิศนะครับที่มีความโดดเด่นด้านลูกค้าเรียกว่า TQC Plus Customer นะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญนะครับที่เรามีการสัมมนา TQA Winner Conference and International Quality Innovation Award นะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองก็ได้ส่งวิทยากรทั้งหมด 3 ท่าน เข้าไปร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านอดีตคณบดีนะครับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์นะครับรวมถึงตัวผมเองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ซึ่งบริหารคณะแพทยศาสตร์ในปัจจุบัน แล้วก็ท่านรองคณบดีที่ดูแลด้านคุณภาพองค์กรนะครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เศรษฐพงศ์บุญศรีทั้ง3ท่านก็ไปแชร์ในเวทีระดับชาติครั้งนี้เพื่อเอาความรู้ไปให้องค์กรต่างๆแล้วก็เติมไฟให้องค์กรเหล่านี้พัฒนาคุณภาพเข้าสู่ระดับชาติครับ นอกจากนี้กิจกรรมในเดือนพฤษภาที่สำคัญยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการออกหน่วยเพื่อสังคมด้วยนะครับในครั้งนี้เนี่ยเราได้ออกตรวจนะครับผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับโสตศอนาสิกนะครับโดยที่มูลที่โรงพยาบาลสวนดอกร่วมกับทีมแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับโสตศอนาสิกนะครับได้ไปออกหน่วยนะครับที่บริเวณโรงพยาบาลสันทรายนะครับเพื่อให้ความรู้นะครับให้ประชาชนห่างไกลกับโรคทางด้าน NCD นะครับด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งแล้วเราก็ได้ Kick Off Project นี้นะครับร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีออกหน่วยไปพื้นที่ห่างไกลนะครับเรายังไปถึงอมก๋อยนะครับที่โรงพยาบาลแม่ตื่นที่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ครับไปร่วมตรวจผู้ป่วย เนื่องจากว่าแถวนั้นจะไม่ค่อยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโสตศอนาสิกครับทีมงานโสตศอนาสิกของเราก็ได้เดินทางไปดูแลผู้ป่วยที่นั่นไปค้นหาผู้ป่วยที่เข้าถึงบริการยากเพราะพื้นที่นี้ห่างไกลจริงๆครับตรวจคนไข้ไปทั้งหมดก็น่าจะประมาณสัก 263 รายซึ่งถือว่าเยอะทีเดียวนะครับเราเดินทางไปเช้าเย็นกลับนะครับซึ่งเหนื่อยมากนะครับแต่ก็ยินดีอย่างยิ่งในการบริการสู่สังคมครับส่วนสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับในกระบวนการเกี่ยวกับการสัมมนาในแผนกลยุทธ์ของมหาวิทยาลัยครับเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีทุกเดือนพฤษภาคม มหาวิทยาลัยนะครับจะได้ทบทวนนะครับแผนกลยุทธ์ของมหาวิทยาลัยในการปรับแผนในการพัฒนาซึ่งแผนกลยุทธ์นี้ก็สำคัญกับคณะแพทยศาสตร์เช่นเดียวกันครับเราจึงได้มีการรวบรวมผู้คนที่เกี่ยวข้องกับงานบริหารทั้งหมดของมหาวิทยาลัยครับไปร่วมสัมมนาแผนกลยุทธ์ของมหาวิทยาลัยร่วมกันนะครับที่เชียงรายคณะแพทยศาสตร์ทั้งหมด 19 ชีวิตก็เดินทางไปร่วมครั้งนี้เพื่อให้กระบวนการพัฒนาของเราสอดคล้องกับสิ่งที่มหาวิทยาลัยได้ตั้งแผนกลยุทธ์และเป้าหมายไว้นะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดำเนินการตามที่มหาวิทยาลัยได้ ตั้งเป้าวัตถุประสงค์และเราก็จะพยายามทำให้สุขภาวะของคนไทยยั่งยืนอย่างเต็มที่ตามปณิธานที่ตั้งไว้เช่นกันนอกจากนี้นะครับยังมีการจัดอบรมด้วยนะครับเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ยเป็นศูนย์ความร่วมมือของสรพ.นะครับเขาเรียกว่าเรามีหน่วยงานที่เรียกว่า HAC ครับ HACC HAC CMU ซึ่งดูแลกระบวนการคุณภาพของโรงพยาบาลใน 4 จังหวัดภาคเหนือครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปาง 4 จังหวัดนี้เราเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับเพื่อกระบวนการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลได้ดำเนินการไปอย่างมั่นคงแล้วก็พัฒนาอย่างเต็มที่ซึ่งทางเราซึ่งในฐานะที่เป็น HAC CMU เราเนี่ยก็ได้ดำเนินการจัดการอบรมนะครับเรียกว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลโดยใช้วัตถุประสงค์เพื่อนำระบบบริหารงานคุณภาพและความปลอดภัยและความเสี่ยงสู่การปฏิบัติ รวมถึงมีการเพิ่มพูนทักษะพื้นฐานในการบริหารงานคุณภาพโดยใช้เครื่องมือพัฒนาคุณภาพที่สำคัญนะครับอันนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวนมากทีเดียวนะครับจัดที่ชั้น 15 อาคารเฉลิมพระบารมีนอกจากนี้ในวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับเรายังมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งนะครับที่จะพัฒนาเรื่องงานวิจัยนะครับเราได้เปิด โครงการที่เรียกว่า Med Kickathon นะครับซึ่งหัวข้อนี้เป็นว่า The First Pulse for Health Impact เป็นการสร้างบรรยากาศนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมในกระบวนการสร้างนวัตกรรมเพื่อทำให้พันธกิจวิสัยทัศน์ที่พวกเรามุ่งมั่นที่จะเป็นโรงพยาบาลและก็คณะแพทย์ที่มุ่งเน้นนวัตกรรมเกิดผลสำเร็จอย่างแท้จริงเพื่อให้นวัตกรรมนี้งอกในทุกหย่อมหญ้าของคณะแพทยศาสตร์ครับในช่วงพฤษภาคมมีกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบริจาคมากมายนะครับมีผู้มีจิตศรัทธาและอยากจะให้กระบวนการหรือให้ทรัพยากรของโรงพยาบาลที่มีจำกัดอยู่แล้วมีความเพียงพอมากยิ่งขึ้น เนื่องจากปีที่ผ่านมาเราเน้นเรื่องการดูแลด้วยจิตวิญญาณครับเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับจึงมีทีมงานจากคณะวิจิตรศิลป์ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับนำโดยท่านคณบดีแล้วก็คณาจารย์ต่างๆรวมถึงผู้บริจาคผลงานศิลปะครับได้นำผลงานศิลปะจำนวนทั้งสิ้น 81 ผลงาน นะครับไม่ว่าเป็นภาพวาดรูปปั้นต่างๆนะครับที่สามารถเสริมเพิ่มบรรยากาศของความเป็นกันเองในโรงพยาบาลเพื่อจะได้ตอบสนองการดูแลด้วยจิตวิญญาณครับได้นำมาบริจาคให้เราเพื่อเราจะได้นำไปติดตามจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องผู้ป่วยโถงทางเดินโถงรับผู้ป่วยหรือโถงพักคอยนะครับจะได้มีบรรยากาศที่ดูสบายๆแล้วก็จะไม่เป็นบรรยากาศของโรงพยาบาลของรัฐที่ดูเคร่งเครียดเกินไปนะครับอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางคณะวิจิตรศิลป์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้นะครับในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับก็ได้มีผู้ทางโรงพยาบาลมหาราชซึ่งเป็นสะพานบุญนะครับได้มีผู้ที่ท่านบริจาคอวัยวะนะครับคือผู้ที่มีภาวะสมองตายก็ได้บริจาคอวัยวะให้เราซึ่งเป็นรายที่ 43 แล้วนะครับท่านได้บริจาคไตทั้งสองข้างแล้วก็กระจกตาสองข้างสามารถช่วยผู้ป่วยได้ 3-4 รายพร้อมๆกันอันนี้เป็นบุญอย่างยิ่งต้องขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่บริจาคอวัยวะครั้งนี้ด้วยนะครับและท้ายที่สุดเรื่องของการบริจาคก็มีทีมงานนะครับจากมูลนิธิปอเต็กตึงได้เดินทางมาเยี่ยมเรานะครับเพราะ2ปีที่แล้วนะครับมูลนิธิได้บริจาครถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ให้เราแล้วก็เครื่องช่วยหายใจ นะครับทางคุณวิรุณเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการมูลนิธิแล้วก็คุณสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตรนะครับซึ่งเป็นกรรมการเลขาธิการมูลนิธิปอเต็กตึงท่านได้เดินทางมาเยี่ยมเราครับเพื่อติดตามการใช้รถแล้วก็นำเรียนให้ท่านทราบว่ารถที่ทางมูลนิธิปอเต็กตึงบริจาคให้เราใช้งานเต็มที่ครับได้เดินทางไปรับใช้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลเดินทางไปดูแลตรวจสุขภาพของบุคลากรและคนอื่นๆที่เป็นประชาชนชาวเชียงใหม่เกิดประโยชน์อย่างยิ่งรวมถึงเครื่องช่วยหายใจก็ใช้ประจำอยู่ที่ ICU มีข่าวดีหลายเรื่องนะครับในเดือนพฤษภานะครับมีผู้ที่ได้รับรางวัลอยู่จำนวนและมีเรื่องที่น่าชื่นชมอยู่สัก 4-5 เรื่องครับเรื่องแรกนะครับเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับคุณสุภางเมืองแก้วนะครับเป็นพยาบาลชำนาญการของโรงพยาบาลมหานครเชียงใหม่นะครับท่านได้รับรางวัลสตรีผู้ปฏิบัติการดีเด่นครับเขาเรียกว่าเป็นสาขาผู้สตรีผู้ปฏิบัติการภาคราชการดีเด่นประจำจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบรางวัลนี้ให้ ส่วนที่ 2 เมื่อวันที่ 2 พฤษภานะครับติดๆกันเลยนะครับมีหนังสือชื่นชมพยาบาลของเรานะครับพยาบาลวิชาชีพจันยาหมื่นรังสีท่านดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรมทรวงอกหัวใจและหลอดเลือดครับท่านปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับคือ CPR ผู้ป่วยที่รับบาดเจ็บนะครับบนถนนสายเชียงใหม่หางดงด้วยวิญญาณของความเป็นพยาบาลเมื่อประสบเหตุลงจากยานพาหนะที่ขับขี่เพื่อลงไปช่วยเหลือผู้ที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นครับได้ช่วยเหลือจนกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีอาการปลอดภัยอันนี้ขอชื่นชมนะครับในวิญญาณความเป็นพยาบาลและเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ประสงค์ช่วยเหลือเมื่อประสบเหตุครับส่วนวันอังคารที่ 6 พฤษภาคมนะครับคณะแพทยศาสตร์ในเชียงใหม่ก็ได้ออกข่าวนะครับความสำเร็จในการดูแลผู้ป่วยนะครับที่มีภาวะลิ้นหัวใจตีบที่มีความเสี่ยงสูงโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับเขาเรียกกระบวนการทำหัตถการเปลี่ยนลิ้นหัวใจโดยใช้สายสวนภาษาอังกฤษเรียกว่า TAVI ครับ TAVI นะครับครั้งนี้เราแถลงข่าวไม่ใช่ว่าเราเริ่มทำนะครับสำเร็จเป็นรายที่ 100นะครับเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมโดยผู้เชี่ยวชาญชำนาญของเราที่อยู่ในส่วนของภาควิชาอายุรศาสตร์นะครับในสาขาหัวใจและหลอดเลือดซึ่งท่านก็ได้ดูแลผู้ป่วยเหล่านี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งครบ100รายแสดงถึงความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นอย่างยิ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3ครับได้เข้าร่วมแข่งขันที่เราเรียกว่าเป็นการแข่งขันตอบปัญหาทางกายวิภาคศาสตร์จัดขึ้นเป็นครั้งที่3นะครับที่จังหวัดชลบุรีนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3ของเราได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับและก็รางวัล Best Presentation Award ในการแข่งขันครั้งนี้ก็แสดงถึงศักยภาพของนักศึกษาของเรานะครับว่ามีความสามารถอย่างยิ่งสามารถแข่งขันจนกระทั่งได้รางวัลชนะเลิศมาครับท้ายที่สุดเรื่องรางวัลนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับศูนย์ปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดหน่วยโลหิตวิทยาของภาควิชาอายุรศาสตร์ครับโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ตันติวรวิทย์ท่านก็ได้มีโอกาสรับรางวัลที่เรียกว่า Kobayashi Foundation Award Grant for Activity to Improve Cancer from Hope to Cure นะครับครั้งนี้เนี่ยมีเป้าหมายสำคัญนะครับของรางวัลก็คือเพื่อขยายการเข้าถึงการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดโดยเฉพาะสำหรับกลุ่มที่เข้าถึงการรักษายากครับครั้งนี้ก็ต้องขอบพระคุณและอนุโมทนาในสิ่งที่พยายามทำนะครับของศูนย์ปลูกเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดครับหน่วยโลหิตวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์เป็นอย่างยิ่งท้ายที่สุดครับปิดท้ายกันด้วยเรื่องของคนที่สนใจเข้าศึกษาดูงานในคณะแพทยศาสตร์นะครับคณะแรกก็จะเป็นทีมงานจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยาครับได้เข้ามาศึกษาดูงานนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แล้วก็การบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์และการมีส่วนร่วมของบุคลากรนะครับผ่านระบบบริหารผลงานที่เรียกว่า MED CMU PMS ส่วนที่ 2 ก็เป็นให้การต้อนรับผู้อำนวยการนะครับแล้วก็รองผู้อำนวยการจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือเรียกว่า NECTEC นะครับเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมท่านเดินทางมาดูงานนะครับร่วมกับประชุม ความร่วมมือนะครับในการทำเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือเรียกว่า AI ซึ่งจะใช้ในการแพทย์นะครับก็จะมี ข่าวในการพัฒนา AI ต่อเนื่องในอนาคต ซึ่งได้เดินทางมาร่วมประชุมกับเราที่ชั้น 9 อาคารเรียนรวมในศูนย์บริหารจัดการข้อมูลเรียกว่าศูนย์ OC ท้ายที่สุดก็มีการต้อนรับนะครับศาสตราจารย์และก็ผู้เชี่ยวชาญที่เดินทางมาจาก Loyola University of Chicago ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ คือ Professor Timothy E. O'Brien พร้อมด้วยอาจารย์ดรอมรรัตน์โอไบรอันนะครับซึ่งท่านได้มาเยี่ยมกิจการของเรารวมถึงได้มาเป็นวิทยากรด้วยนะครับซึ่งจะให้ความรู้แล้วก็ร่วมกับพิธีปรึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยตามกลยุทธ์ต่างๆของคณะแพทยศาสตร์ครับสังเกตได้ว่าครั้งนี้กิจกรรมเยอะมากเลยนะครับทั้งเรื่องของการศึกษาเรื่องบริหารเรื่องการประชุมเรื่องของวิจัยและอื่นๆเต็มไปหมดเลยครับ ผมคิดว่าในเดือนมิถุนาซึ่งเราก็จะนำผลงานมิถุนาไปแถลงในเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีเรื่องน่าสนใจอีกหลายเรื่องทีเดียวครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ MedCMU เล่าสู่กันฟังใน episode หน้าสวัสดีครับ